ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับ สตาร์ทเข้าไปเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดู challenge นะจะเป็นยังไง แล้วผมไม่เอาแล้วนะ เล่นจนแบบโอ้โห เต็มเปี่ยมไปด้วยอนู ผมจะเล่นแบบชิวๆแล้วครับ ไม่ทะลึ่งไป 150 ไป 170 อะไรไม่เอาละ100เดียวพอ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราต้องการจะทำกันอยู่แล้วครับ เพื่อการเก็บ Insta Monkey ในแต่ละด่านนั่นเองนะครับ ด่านนี้นะครับ ตัวที่ให้เลือกเล่นนี่ก็ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร ลุยครับ เกมนี้มีการเงินนิดหน่อยนะจาก Engineer เราจะได้เล่นเป็นสาย Bloon Trap นั่นเอง เริ่มมาไม่รอช้าครับฮีโร่มาก่อน แต่ด่านนี้ผมเล็งเอาไว้แล้วนะว่าตัวพิเศษผมจะใช้ตัวอะไรอะตัวพิเศษที่ว่านี่หมายถึง ตัวสุดท้ายที่เราจะใช้เล่นนะครับ เป็นตัวหลักอะ ตัวนี้มันก็ตัวมันใหญ่ไปหน่อยนะวางก็ลำบากแล้วยังจะติดด่านนี้อีกด่านนี้ที่แบบตรงกลางนี่ปัญหาจริงๆน่าไว้สักประมาณตรงนี้นะครับ จัดไป ให้มีพื้นที่ให้วาง Engineer ได้ โอเค Happy Birthday ตบพวกมันครับ เอามือตบมันครับ ผมไม่ได้ auto start ใช่ เดี๋ยวผมว่าตัวที่ผมจะเล่นตอนแรกก่อนนะ น่าจะเป็นตัวช่วยในการป้องกัน ซึ่ง อาจจะเก็บเงินเพื่อซื้อ เจ้าตัว Spike Factory ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันโซนหลัง เพราะว่าฮีโร่ตัวเดียวเนี้ย หรือว่าเราจะเล่นตัวอะไรก็ตามอ่ะ มันมีโอกาสที่จะหลุดเยอะ แต่การหลุดอ่ะจากฮีโร่ตัวเนี้ยหลุดไม่เยอะหรอก <coughs> คือโอกาสหลุดอ่ะเยอะ แต่จำนวนตัวที่หลุดออกอ่ะไม่เยอะ งงไหม มันจะนิดนึงอ่ะ นี่ครับ ทีนี้การป้องกันของเราก็จะ คือมันหลุดบ่อย แต่มันหลุดทีละน้อยๆ เพราะฉะนั้น Spike Factory ข้างหลังจะช่วยได้นั่นเอง วางแค่นี้พอ วางแค่ตัวเดียวพอแล้วเราอ่ะจะไปเน้นเรื่องการเงินครับผม ซึ่งการเงินด่านนี้ก็อย่างที่บอกว่า Engineer นี่เอง แล้วพอ Engineer ได้เรียบร้อยอะไรแล้วเนี่ย ผมเล็งเอาไว้นะว่าตัวโหดที่สุดที่ผมจะใช้คงจะเป็นรวมพล Spike Factory อ่ะ น่าจะเอาการอยู่ไหมฮะ มันจะหลุดครับ มันจะหลุดบ่อย แต่มันหลุดทีละนิดครับ นั่นแหละคำที่ผมพูดให้ฟังคือแบบนี้ แต่ตอนนี้ได้ Engineer เข้ามาช่วยแล้ว น่าจะดีมากยิ่งขึ้น เพราะ Engineer ถ้าเราจะเล่นสาย Bloon Trap มันจะต้องเล่นกับสายล่าง ซึ่งสายล่างเดี๋ยวจะมี double gun ครับ จะเป็นของที่ช่วยป้องกันได้ค่อนข้างดีในช่วงต้นเกมเลยแหละ พังตรงพังตัวเดี๋ยวเราใช้หนามข้างหลังช่วย เพราะฉะนั้นก็ สบายไปหลายเปราะอยู่ นี่เดี๋ยวอัพ double gun ได้ก็ การหลุดก็จะน้อยลง แต่ทำไมผมถึงเลือกเล่น Spike Factory ก่อน เพราะเล่น Spike Factory มันรู้สึกปลอดภัยมากกว่าที่จะมี Engineer มาอยู่ข้างหน้านั่นเองครับ และไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามผมมองแล้ว มันอันตรายครับ มันอันตราย <laughs> Double gun ละ นี่จริงๆ ถ้าเล่น Engineer ก่อนก็ไม่เลวเนาะ <laughs> แต่ Engineer มีข้อเสียอยู่แล้ว นั่นก็คือ เขาตีพรางตัวไม่เป็นครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เหมาะที่จะเอาแบบ วางแล้ว อยู่ยาวๆอะไรอย่างนี้ไง Spike Factory ดีที่สุด เดี๋ยวรีบอัพ Bloon Trap ครับ 3,500 แต่ว่าด่านนี้ผมต้องใช้ Banana Farmer ช่วยด้วย Banana Farmer จะเป็นผู้ที่ คอยเก็บเงิน ไว้ตรงนี้แหละ วางไว้ก่อน ผมจะได้ไม่ต้อง <laughs> คอยมากดกล่องตลอดเวลาไง เพราะว่ากล่องยิ่งกดเก็บเร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีประโยชน์ต่อเรามากเท่านั้นครับ จริงๆ เจ้านี่ตัวเดียวมันก็เอาอยู่เหมือนกันเนาะ เนี่ย แต่พังตัวมันตีไม่เป็น ต้องใช้ Spike Factory ที่อยู่ข้างหลังในการช่วยจัดการ แปะ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ Bloon Trap แล้ว พอได้ Bloon Trap มาก็ โอ้โห เก็บเงินตั้งแต่แรก ๆ เลย แต่ Bloon Trap จะดีที่สุดคือต้องเอาเป็น tier 5ครับ นั่นคือดีที่สุดเลย ต้องเป็น tier 5 ถ้าไม่ใช่ tier 5มันจะไม่ค่อยแข็งแกร่ง แต่การป้องกันของเราอ่ะ ไม่มีทางที่จะสู้ได้แน่ๆ ตัวเหล็กเข้ากล่องอย่างเดียวแน่นอน ได้เงิน ถ้าเป็นไปได้อยากซื้อ tier 5เลยนะ แต่มันแพงครับ มันแพงไม่น่าไหว ข้างหน้าเราใช้ Spike Factory เราใช้ Engineer สายเงิน ข้างหลังเราใช้ Spike Factory ก็ถือว่าเป็น combo กันดีนะ เจ้านี่จะไหวไหมนะเอาเป็นกันเหล็กมาหน่อย แข็งแกร่งขึ้น <coughs> เผื่อไว้เท่านั้นเอง ส่วนเจ้านี่ผมว่าจะอัพเป็นอะไรดีนะยังคิดไม่ออกก็ยังไม่ต้องก็ได้ หรือว่าเราเอากล่อง Engineer มาเพิ่มดีกว่า ช่วยเสริมการป้องกันด้วย 3,500 จัดไป กล่องเดียวไม่พอครับ ต้อง2กล่องครับ ทำไมไปอยู่สลังเลยเนี่ย อะไรเนี่ย ผมขนาดแบบเผื่อไว้แล้วนะ ยังวางมันไม่ได้อีกเหรอเนี่ย ฮีโร่มันตัวใหญ่อะ ขนาดผมเผื่อ แบบมีพื้นที่เพื่อวางได้แล้วนะ แต่กลับวางไม่ได้อยู่ดีนะครับ เศร้ามาก เนี่ยแหละ พรางตัวต้องให้สไปซ์จัดการ ผมถึงได้บอกไง spike factory มันดีกว่า แล้วเกมนี้ถ้าเรามองตัวไหนช่วยจัดการพรางตัวได้ มันก็มี Engineer กับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยแหละ Engineer ต้องเล่นสายโฟมด้วย ซึ่ง ถ้าเล่นสายโฟมมันจะไม่ช่วยในการโจมตีเท่าไหร่ เนี่ย Bloon Trap มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมกำลังสร้าง Bloon Trap เยอะๆเพื่อเตรียมตัวตอนที่เซรามิกมันมาเยอะๆครับ Bloon Trap จะใช้แน่ๆ อันนี้ก็จะตีถอยกลับไปก็สู้กันยาวอะ โอเค ข้างหลังผมอัพเพิ่มเผื่อเอาไว้ก่อน ไม่เสียหายครับ มันไม่ค่อยได้เข้า Bloon Trap เท่าไหร่เลยเนาะ Bloon Trap เรา เนี่ยเห็นนะ ตัวแบบนี้เนี่ยแหละที่จะต้องให้เจ้านี่จัดการ แต่มันมีวิธีที่ช่วยให้เราสามารถต่อสู้กับพรางตัวได้นะ ด่านนี้มีครับ มีอยู่1ตัว <laughs> แต่ไม่เอาอะเปลืองตังค์ ผมจะลองเก็บเงินเพื่อซื้อ tier 5 XXL Trap เดี๋ยวกล่องอ่ะมันจะยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ด่านเซรามิกอ่ะมันได้ใช้แน่ๆ เยอะด้วย เริ่มมาแล้วเซรามิก เห็นไหมพอเจอด่านที่เป็นเซรามิก การเข้าก็จะเยอะหน่อย ก็ดีเลย ส่วนมาข้างหลังก็จะโดน spike factory เราเล่นงาน เป็น combo ที่คำนวณทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วครับ สถานการณ์ทุกอย่าง อยู่ในหัวผมหมดแล้วครับ แต่มันก็แบบเริ่มแบบพรางตัวมาเยอะเหลือเกินนะแบบสวัสดีได้ป้องกันพรางตัวไว้ไหมทำไมนี่เสร็จแล้วนะเฮ้อป้องกันไว้แล้วครับ เริ่มกล่องเริ่มเข้ารัวๆแล้ว จนได้เงินแบบรัวๆเลยนะเนี่ยด่านแบบนี้เนี่ยแหละที่แบบ กล่องจะใช้เยอะเป็นพิเศษ ถ้าเราเพิ่มกล่องก็ดีเหมือนกันนะ เพิ่ม engineer สายเงินอีกอะ เอาไหมล่ะ เพราะว่ามันก็เป็นตัวช่วยโจมตีด้วยไง ผมบอกแล้วว่าต้องเป็นตัวเซรามิกเนี่ยแหละที่มันจะเข้ากล่องได้แบบ คุ้มค่านิดนึงอะ ด่านนี้อันตราย ด่านนี้อันตราย ด่านนี้อันตรายมากผมบอกเลย เพราะ ผมไม่คิดว่าเซรามิกมันจะมาไวขนาดนี้ผมเลยไม่ได้เตรียมตัวไว้ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดเราไม่รอด <laughs> ด่านนี้เราไม่รอดเราต้องไปสร้าง spike factory เพิ่มครับข้างหลังอะต้องไปสร้างเพิ่ม สร้างเพิ่มก่อนยังไม่เก็บ engineer ไว้ไปสร้างหลัง ไปสร้างข้างหลังก่อน เมื่อกี้ก็ใจร้อนไปนิดนึง อ่ะ สองตัวไปเลย มาเลย คิดจะสู้กับเราเหรอ โดนเข้าไปโดนเข้าไป อย่างเงี้ยรู้เรื่องมากขึ้นคุยกันรู้เรื่องหน่อย เอาไปนี้ไปด้วยเผื่อไว้เผื่อลำบากก็จะได้กดใช้ความสามารถได้นะ ฮีโร่ก็ร้ายเหมือนกันนะคือเขาแบบตีถอยกลับไง ถ้าอยากจบด่านไวๆเราแค่กดใช้ความสามารถครับ ความสามารถของ Spike Factory พอละเรื่องตัวกล่องผมพอละมันเกินไปแล้วด้วยแหละ เดี๋ยวเจอด่านเซรามิกเยอะๆกล่องได้ใช้รัวๆแน่ๆ มาวิ่งมาก็ได้เงินได้เงินได้เงินนะ เจ้านี่ก็ตีสตรองถูกต้องเลย คอยถอยมันเอาไว้เนี่ยไอ้ด่านแบบนี้เนี่ยแหละแต่เรามีสิ่งนี้ครับปิ้ง ต่อ damage ทั้ง map นะ ถือว่าดีเลยอ่อนแอลงทันที cooldown ไม่นานด้วยนะหนึ่งด่านก็น่าจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วอะ โอเค โอเค อย่างที่บอกไอ้เจ้าเนี่ยมันช่วยโจมตีได้ด้วยไง พอละเดี๋ยวเราเก็บเงิน เอาไว้ดูว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องซื้ออะไรหรือเปล่า เก็บเอาไว้ก่อน ตัวเหล็กแบบนี้มาเลยมาเลยด่าน59นี่แน่ เจ็บทั้งแมปครับกลายเป็นตัวง่ายครับ มาโดนน้ำแปะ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 แล้วตอนจบก็โดนแบบหนักๆอีก สมบูรณ์แบบ เอา2ตัวนี้มาคอมโบกันแล้วแบบใช้ได้เหมือนกันนะ มันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันจริงๆนั่นแหละ ตอนแรกผมกำลังคิดเอาไว้ว่าจะเล่นแบบสแปมแต่เจ้าตัวสไปซ์ เราชนะแบบธรรมดาแล้วนะ แต่อย่างที่บอกเราจะไปให้ได้ถึงด่าน100นะครับ ตอนแรกผมกะจะสแปมแต่สไปซ์ไง แต่มันไม่มีการเงินเลย แต่เงินของกล่องมันเริ่มให้น้อยแล้วไง ให้น้อยมากอะ ถามว่ามันยังช่วยไหม มันก็ยังช่วย แต่น้อยครับ มาเลย ถ้าเป็นตัวรีเจนอ่ะ เราอย่าไปแตะมันก่อนนะ เราก็ให้มันมาโดนตรงปลายดีกว่า เพราะตัวรีเจนเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้ไง ใช้ความสามารถช่วยสักหน่อย เดี๋ยวมันจะมาอีกกองเซรามิกอ่ะ ตีมันเข้าไป ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 33,000 เลยนะ ถือว่าฟาร์มมาเยอะเหมือนกัน ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะทำเจ้าเนี่ยให้กลายเป็น XXXL Trap 54,000 แพง แต่ถ้าได้คุ้มแน่ๆ เพราะว่าเจ้าพวกบลูนตัวใหญ่ๆมันถูกเข้าไปในกล่องได้ เจ้าพวกเรือบินเนี่ยแหละ ถ้าสมมติเราเป็น tier 5แล้วนะ เผื่อไว้ไม่เสียหายเจ็บซะ จะได้จบด่านเร็วขึ้นด้วยอีกหน่อยนึง โอเค ช่วยยิงเข้าไปครับ ถอยกลับไป ถอยกลับไป แล้วพอพังก็ จะถูกกลายมาเข้ากล่องแทน โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 40,000 นะครับทุกคน มันเป็นรีเจนไง ผมจะไม่แตะมัน ให้มันโดนเปี้ยงให้ตายไปเลยดีกว่า ถ้าไม่ใช่รีเจนผมคงกดความสามารถไปแล้ว เพื่อให้ชนะด่านนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น ตอนนี้ด่าน 68 กับเงิน 42,000 ถือว่าเยอะเอาการอยู่นะ ถอยไป ถอยไป โดนถอยไป ถอยไป โดนผลักกลับมาคุยกันใหม่นะ เซรามิกเริ่มมาเยอะ โอ้ สีขาวนะ สีขาวหลุดรอดมาได้ครับ ก็โดนปัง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  โดนระเบิดเรา อย่างที่บอกถ้าเจอตัว regen อย่ากดใช้ความสามารถนะ บางทีมันจะทำให้เกิดเรื่องที่แย่กว่าเดิมครับ เราก็ต้องรู้จัก คู่ต่อสู้ ผมลดเสียงหน่อยดีกว่า เสียงเข้ากล่องมันจะแบบแก๊ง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 เยอะเกินไปละ ตีมัน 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 ผมจะได้กล่องขั้นเทพแล้วนะ ได้ละ <coughs> กล่องอันนั้นอะคือกล่องไม้ตายเลยครับ เรือบินตัวใหญ่ก็เข้าได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่เราจะไม่เจออะไรอีกแล้วครับ แล้วมันก็จะกล่องมาไม่จำกัดแล้วด้วย แต่ข้อเสียของเจ้าการเล่น Engineer สายกล่องนะ นั่นก็คือเงินเราจะไม่ได้ครับ เงินเราจะไม่ได้เลย เห็นไหมเงินเราไม่ได้ มันจะได้ตอนที่กล่องมันเต็มเท่านั้นครับ จากการฆ่าธรรมดาไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าตอนมันได้มันก็คุ้มไง ตอนมันได้เงินมามันคุ้ม ทีนี้เราก็จะเสริม โอ้โห ตำแหน่งวางมันยากมากอะคือมันแคบมากเลยอะ คือมันแค่จะพิกเซลเดียวจริงๆเลยอะคือผมวางยากมากอะไอตัวเนี้ย ผมบอกเลย เดี๋ยวไหวใช่ไหมไหว มันวางยากมากๆเลยอะโอ้โหเหนื่อยใจเลยเมื่อกี้ โอ้ เหนื่อยมาก จริงๆอะอยากไว้ข้างบนแต่ก็เอาไว้ตรงนี้ก็ได้หนึ่งช่วย slow ไม่ให้แบบมันเดินทางมาได้ไกลพอมันเดินทางมาได้ช้าระเบิดข้างหลังมันก็แบบจะ maximum ตลอดเวลา โอ้ยด่านนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาเลย มันหนานะสิแต่ว่ามันโดนกับระเบิดที่มีระเบิด มันก็โดนแบบหนักอยู่ Absolute Zero นะครับ ทีนี้เราก็จะแช่แข็ง ได้อย่าง เนียบเฉียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาอัปเกรด Spike Factory กันดีกว่า เดี๋ยวผมว่าข้างหน้าผมพอแล้วเน้นข้างหลัง เน้นข้างหลัง เดี๋ยวเอาเจ้านี้ให้เป็น tier 5ก่อน 40,000 แล้วจะเป็นแค่ตัวเดียวด้วยที่ผมเล่นสายกลางตัวอื่นผมจะเล่นสายบนให้หมดเลย ขอแค่มีหัวหน้าตัวเดียวพอ รุนแท็บมันชิลครับ ได้ละ ตัวเดียว ตัวอื่นผมจะเอาเป็น spike factory โอ้ยไม่ได้นี่เจ้าจริงด้วยไซส์มันใหญ่กว่าตรงช่องเล็กๆนี้จะเข้าได้ แต่ตรงนี้น่าจะไม่ได้ครับ ไซส์มันใหญ่ไป เพราะฉะนั้นจุดวางเราต้องเป็นประมาณตรงนี้ ตัวมันใหญ่ครับ มันถือว่าเป็นไซส์ระดับแบบ กลางค่อนไปทางใหญ่ ไซส์ของลิงอ่ะเราก็ต้องรู้เอาไว้บ้างด้วยนะครับว่าไซส์ตัวไหนวางตรงไหนได้วางตรงไหนไม่ได้ ลิงตัวไหนเป็นไซส์เล็กลิงตัวไหนเป็นไซส์กลางตัวไหนเป็นไซส์ใหญ่ ฮีโร่ตัวไหนไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ เล่นเรื่อยๆแล้วจะรู้ครับแต่ผมก็พลาดไอ้ตรงตัวนี้จริงๆอ่ะผมเลยต้องใส่ได้แค่ตัวที่เล็กจริงๆไงเนาะ เริ่มสร้างขึ้นมาครับ โอเค เรา คุ้มกันโซนเอาไว้ครับด้วย spike ครับ แล้วมีตัว tier 5ที่คอยแบบว่าระเบิดบอร์ดไปเรื่อยๆฮะ <laughs> ไม่ผมว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเงินไปซื้อ tier 5ได้ผมเลยไม่ได้สร้างเลย การที่ผมเน้น Spike Factory นะครับเพราะว่าผมต้องหาตัวที่จัดการ DDT ให้ได้ คือต้องเป็นตัวที่มองเห็นพรางตัวและโจมตีเหล็กเป็น ซึ่งในเกมเนี้ยในด่านเนี้ยมันมีแค่ Spike Factory เท่านั้นแหละที่ทำได้ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าผมจะเน้น Spike Factory ผมไม่ได้เน้น Engineer ไม่ได้เน้นตัวอื่น จริงไหมมันก็ต้องหาวิธีที่สู้เอาไว้ด้วยไง ถ้าเราคิดจะเล่นด่าน100แต่เราไม่สามารถที่จะสู้ DDT ได้จบแล้วครับเราแพ้ในด่านนั้นแล้ว DDT ก็เละไป ตามกฎของทะเลป่า เสริมตรงนี้เข้ามาด้วยดีกว่า เพิ่มการเต็มหน้าจอให้มากขึ้น ชึบ โอเค เต็มหน้าจอเต็มพื้นที่ หมุนในเจ้านี่เล่นครับ เยอะเหมือนกันนี่ด่าน98แช่แข็งเอาไว้ด้วยอะ <coughs> แต่ดูครับแทนที่จะโดนตีถอยกลับครับกลับกลายเป็นโดนหยุดแทน ผมบีบมันดีกว่า พังมันด้วยการบีบรัดนะด้วยฮีโร่ ติด stun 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 ถอย stun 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 ถอย แล้วพอยื้อมานานก็หนามก็บุกครับเต็มที่ ไม่มีทาง เฮ้ยเหลือตัวเดียวเอง <laughs> เหลือด่าน99จะเจอ DDT เสริมเหล็ก เราไม่น่ารอดอะ ด่าน100ดูมันจะผ่านกองทัพระเบิดของผมได้หรือเปล่า มาได้ไหม ทุกคนบูท ทำให้มันเจ็บ ปล่อยหนามไปโจมตี ตัวมันใหญ่เพราะฉะนั้นอ่ะมันชนเส้นทางอ่ะมันก็เจ็บเยอะเพราะตัวมันใหญ่พังแล้วบีบมันเลยครับ แล้วก็แช่มันด้วย เอาว่าไงว่าไงทำไมช้าว่าไงทำไมช้า แหมมาได้เกือบครึ่งทางมาได้เกือบครึ่งทางบีบถึงไหมฮีโร่บีบไม่ถึง ไม่เป็นไรใช้หนามก็ได้ เรียบร้อยอยู่แล้วแหละมองไงก็ไม่น่ารอด ยอดเยี่ยมแล้วก็ได้รางวัลเป็น Insta Monkey Ice Monkey 000 ครับผม แหม ช่างเป็นทีมที่ สมบูรณ์ดีจริงๆเลยเนาะ จริงๆอะผมว่าอยากจะ ถ้าเล่นอีกอะผมว่าอยากจะวางไว้ตรงนี้เพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง เพราะว่า มันจะได้ครบแบบทุกตำแหน่งอะไรอย่างนี้ไง ทั้งแมปอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเจอต้องเจอต้องเจอ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าแบบมันมีจุดให้วางได้หน่อยๆหนึ่งในแมปเนี้ยอย่างตรงนี้ก็น่าวาง ถ้าผมจะเล่นต่อผมก็จะวางไว้สักประมาณตรงเนี้ย ทำไมไม่ไปวางไว้ข้างหลังสุดทุกตัวเลย หนามมันต้องการแบบในการเกิดนี่ทำไมไม่ไปวางหลังสุดเสมอเลย คุณสังเกตไหมเวลาเราเล่นอ่ะ มันจะมีระเบิดบางอันอ่ะที่มันหมดเวลาแล้วมันระเบิดไปเอง ผมไม่ต้องการให้มันระเบิดเวลามันหมดไปเองครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องให้มันแบบมาอยู่ข้างหน้าบ้างเพื่อให้มันได้ใช้ครับ เดี๋ยวคุณดูนะมันจะมีระเบิดที่แบบมันยังไม่ได้โดนแตะเลยนะแต่มันระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มไปเองอ่ะอันนั้นอ่ะคือมันหมดเวลาครับ ผมพยายามจะไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดผมก็เลยเล่นแบบนี้ เดี๋ยวคุณดูนะมันจะตุ้มตุ้มตุ้ม ไปอัดไว้ข้างหลังก็ดีแต่ถ้ามันหมดเวลาล่ะแปลว่ามันมี damage จำกัดอยู่ สู้เราเฉลี่ยปล่อยออกไปให้แบบอยู่ระหว่าง map ไปด้วยจะดีกว่า แต่ด่านนี้กันได้ไม่นานหรอก อ่อนแอเกินไป มันผมออกแบบมาให้เพื่อสู้กับด่าน100พอไง บีบมันครับ ความสามารถของฮีโร่ตัวนี้นี่อันตรายสำหรับบลูนเหมือนกันนะบีบเนี่ย มันบีบแรงนะครับ CMG ก็ CMG เถอะ ตัวแตกแน่ๆโดนบีบจนระเบิด เอ๊ะยังมีตัวไหนโอ้ติดน้ำแข็งอยู่ตรงนั้น ดูครับ จัดไปด่านนี้อาจจะแพ้แล้วก็ได้ อย่างที่บอกมันไม่ได้เก่งหรอกทีมเราอะผมคิดเอามาเพื่อสู้กับด่าน100เท่านั้นนอกเหนือจากนั้นไม่ได้มีไอเดียต่อจากนั้นเลย แค่บอร์ดก่อนขอเวลาสักนิดนึง ให้มันละเลงโดนระเบิดให้เราใช้ skill หนาม ให้ผ่านได้ด้วยฮะด่านนี้ ก็ยังไหวฮะ ด่านต่อๆไปไม่ไหวแล้ว ให้มันแช่มันไว้หน่อยไหมให้มันเข้ากล่องรัวๆเพราะว่ากล่องมามันก็เข้าเลยอะถ้ามันชนอะ บีบมัน พอละแค่ได้แค่นี้พออย่างที่ผมบอกผมไม่เล่นไปไกลไปมากกว่านี้แล้วยิ่งไกลเวลายิ่งใช้นานครับ เหลือตัวที่ติดน้ำแข็งอีกใช่ไหม ประมาณนี้ไป สวยงามมากเลยวิธีเล่นด่านนี้ก็แค่สแปม Spike Factory ก็จบแล้วแหละจริงๆไม่ต้องคิดเยอะเลย <laughs> โอเค เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นในครั้งนี้หวังว่าจะได้ไอเดียในการเล่นนะว่าเอ๊ะตัวไหนวางยังไงทำไมเราถึงเลือกตัวนี้ แล้วทำไมเราถึงเน้นตัวนี้ก่อนแล้วทำไมสุดท้ายเราไปเน้นตัวนั้นให้เรามองถ้าสมมติว่าคิดจะเล่นถึงด่าน100เพื่อเก็บ Insta Monkey ในทุกๆด่านเนี่ยให้เรามองเอาไว้ครับว่า ตัวไหนจะเป็นตัวจัดการอะไร พยายามเลือกตัวที่สามารถตีทั้งเหล็กแล้วก็พรางตัวได้ว่าด่านนั้นน่ะคือตัวไหน แล้วเอาตัวนั้นเป็นตัวหลักครับแล้วก็ดูว่าด่านนั้นน่ะเรามีการเงินตัวไหนบ้าง ถ้ามี ควรหยิบมาใช้ก่อนก็ดีแต่ก็ต้องดูเลือกให้เหมาะสมว่า เงินมันดีไหมสำหรับด่านเนี้ยในช่วงต้นเกมถ้าเราเน้นการเงินกับตัวนี้ เราจะสามารถที่จะป้องกันช่วงต้นได้หรือเปล่าหรือต้องใช้ตัวไหนคือแบบมันต้องคิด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 ประมาณเนี้ยจนมันออกแบบมาเป็น แบบที่ผมเล่นเมื่อกี้นั่นเองเน้นแค่ Spike Factory เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่สามารถโจมตีพรางตัวกับเหล็กได้ด้วยตัวเองนะจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะในการซื้อตัวนั้นตัวนี้ แล้วก็ไปเน้น เงินกับ Engineer ไว้หน้าไปเลย แล้วก็ Spike Factory อยู่ข้างหลัง คอยทำลาย ตัวที่ Engineer ไม่สามารถที่จะสู้ได้ประมาณนั้นละครับ เอาละถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับส่วนตัวผมPunzaHoneyเนี่ยต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากเลยแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับผม